ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับไทรอยด์เป็นพิษกันนะครับ ไทรอยด์เป็นพิษ คือภาวะที่ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนออกมามากเกินไป ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง ต่อมไทรอยด์โต เหงื่อออกง่าย มีอาการหงุดหงิดและฉุนเฉียว ทำให้ระบบเผาผลาญทำงานมากกว่าปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุให้น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วครับ โดยแพทย์สามารถวินิจฉัยโรคของต่อมไทรอยด์เป็นพิษได้จาก ประวัติ อาการการตรวจร่างกาย การตรวจคลำต่อมไทรอยด์ การตรวจเลือดเพื่อดูการทำงานของต่อมไทรอยด์ครับ ในการรักษาโรคไทรอยด์เป็นพิษนั้นทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานยา การผ่าตัด การรักษาด้วยสารรังสี โดยการรักษาไทรอยด์เป็นพิษด้วยการกลืนแร่ไอโอดีน 131 เป็นการรักษาโดยการกลืนแร่กัมมันตรังสีไอโอดีน 131 ในรูปแบบแคปซูล ซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายก็จะไปจับที่ต่อมไทรอยด์ ยับยั้งการทำงานของต่อมไทรอยด์และทำให้ต่อมไทรอยด์ฝ่อลง จึงช่วยรักษาโรคไทรอยด์เป็นพิษได้ครับ ก่อนทำการรักษาโดยการกลืนแร่ไอโอดีน 131 ผู้ป่วยจะได้รับการตรวจต่อมไทรอยด์ thyroid uptake หรือ thyroid scan Thyroid uptake เป็นการตรวจความสามารถในการทำงานของต่อมไทรอยด์ โดยให้ผู้ป่วยรับประทานสารเภสัชรังสี แล้วตรวจวัดที่เวลา 3 ชั่วโมง และ 24 ชั่วโมง หลังรับประทานสารเภสัชรังสีครับ ส่วน thyroid scan จะเป็นการฉีดสารเภสัชรังสีเทคนิเซียม 99m เปอร์เทคนิเตตเข้าหลอดเลือดดำ และจับกับต่อมไทรอยด์เพื่อคำนวณหาขนาด ชนิด และน้ำหนักของต่อมไทรอยด์ ซึ่งจะนำไปใช้คำนวณความแรงรังสีที่จะใช้ในการกลืนแร่ไอโอดีน 131 หลังจากการตรวจต่อมไทรอยด์ ผู้ป่วยจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์และเจ้าหน้าที่ในการเตรียมตัวเพื่อทำการกลืนแร่ไอโอดีน 131 ครับ ต่อไปในวันที่กลืนแร่ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการหัวใจเต้นเร็วมากกว่า 120 ครั้งต่อนาที หรือมีอาการใจสั่น จะต้องตรวจผลเลือดเพื่อดูปริมาณฮอร์โมนไทรอยด์ และสำหรับผู้ป่วยหญิงวัยเจริญพันธุ์จะต้องได้รับการตรวจ Urine Pregnancy Test เพื่อตรวจหาว่ามีการตั้งครรภ์หรือไม่ก่อนการกลืนแร่ครับ ผลข้างเคียงของการกลืนแร่ไอโอดีน 131 อาการปวดศีรษะ สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้ อาการคลื่นไส้อาเจียน สามารถรับประทานยาแก้อาเจียนได้ ต่อมน้ำลายอักเสบ ซึ่งจะมีอาการปวดบริเวณแก้มหรือใต้คาง แนะนำให้ดื่มน้ำปริมาณมากๆ 2-3 ลิตรต่อวัน และทำให้น้ำลายไหลตลอดเวลา โดยอาจรับประทานลูกอมรสเปรี้ยว หรือผลไม้รสเปรี้ยว หรือวิตามินซี ต่อมไทรอยด์บวมแดง ร้อน ทำให้เจ็บคอ สามารถหายได้เอง ไม่จำเป็นต้องพบแพทย์ หรือรับประทานยาปฏิชีวนะ หากมีอาการปวดสามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้
สวัสดี วันนี้ลุงมากลืนแร่นะ
สวัสดีครับ มีใบนัดมาหรือเปล่าครับ
เออ ใช่ใบนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วครับ คนไข้ได้งดน้ำและอาหาร 6 ชั่วโมง และปฏิบัติตัวตามคำแนะนำก่อนเข้ารับการกลืนแร่แล้วหรือยังครับ โดยวิธีการปฏิบัติตัวก่อนเข้ารับการกลืนแร่ก็จะมี หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนสูง อย่างน้อย 7 วัน ได้แก่พวกอาหารทะเล เกลืออนามัย น้ำปลา ซีอิ๊ว นม โยเกิร์ต ชีส ไข่แดง และอาหารจำพวกหมักดอง อาจใช้เกลือสินเธาว์แทนเกลืออนามัยและน้ำปลาได้ครับ หยุดยาต้านไทรอยด์ 3-7 วัน ยาลดความดันและยารักษาโรคประจำตัวอื่นๆ สามารถใช้งานได้ตามปกติ
อ๋อ ลุงงดอาหารมาแล้ว อาหารทะเลก็ไม่ได้กินเลย ยาต้านไทรอยด์ก็งดแล้ว
เดี๋ยวคนไข้วัดความดันนะครับ ความดันโลหิตอัตราการเต้นของหัวใจปกตินะครับ สามารถทำการกลืนแร่ได้ เนื่องจากแร่จะขับออกทางน้ำลาย ปัสสาวะ อุจจาระ และสารขัดหลั่งทุกชนิดที่ออกจากร่างกาย ดังนั้นหลังกลืนแร่ในช่วง 3-7 วัน ควรปฏิบัติตัวดังนี้ครับ ดื่มน้ำสะอาดปริมาณมากๆ เพื่อช่วยขับปริมาณรังสีออกจากร่างกาย หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไอโอดีนสูงหลังการกลืนแร่ 7 วัน เริ่มยาต้านไทรอยด์ตามคำสั่งการรักษาของแพทย์หลังจากกลืนแร่ 3-7 วัน หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้อื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร โดยเฉพาะเด็กและสตรีมีครรภ์ โต๊ะทำงานควรห่างจากโต๊ะข้างเคียงอย่างน้อย 1 เมตร หากทำงานใกล้ชิดผู้อื่นอาจจำเป็นจะต้องหยุดงาน หลีกเลี่ยงการนั่งรถขนส่งมวลชน รวมทั้งเครื่องบิน ถ้าจำเป็นไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมงครึ่ง ในช่วงวันแรกสำหรับรถส่วนตัวควรนั่งห่างเกิน 1 เมตร หรือนั่งเบาะหลังตรงข้ามกับคนขับโดยที่ไม่มีผู้อื่นนั่งข้าง ไม่เข้าไปในพื้นที่ชุมชน เช่น ศูนย์การค้า โรงภาพยนตร์ ตลาดนัด คอนเสิร์ต แยกห้องนอนและเตียงออกจากผู้อื่น แยกเสื้อผ้าซักโดยใช้เครื่องซักผ้าเดียวกันแต่ว่าซักกันคนละรอบ แยกชุดจานชาม ช้อนส้อมเป็นของตนเอง และใช้ช้อนกลางเวลารับประทานอาหาร ห้องน้ำสามารถใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ แต่ให้ราดน้ำมากๆ หรือกดชักโครก 2 ครั้ง และใช้ทิชชู่ชุบน้ำเช็ดที่รองนั่งหลังจากใช้ห้องน้ำเสร็จแล้ว งดการกอดจูบและมีเพศสัมพันธ์ แนะนำให้คุมกำเนิด 6 เดือนหลังจากการรักษาครับ
ลุงจำไม่หมดหรอกเยอะขนาดนี้
ถ้าลุงจำไม่หมด ผมมีแผ่นพับให้นะครับ เอาไว้อ่าน เดี๋ยวเข้าไปกลืนแร่ในห้องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายขั้นตอนการกลืนแร่นะครับ ขั้นตอนแรกให้คนไข้เปิดฝาของกระปุกตะกั่วออกครับ จะเจอแคปซูลยาอยู่ในขวดแก้ว จากนั้นจับขวดแก้วแล้วกรอกแคปซูลยาเข้าปาก ดื่มน้ำตาม ถ้าเสร็จแล้วออกไปยังทางออกพิเศษที่โรงพยาบาลจัดไว้ให้ทางด้านนี้เลยนะครับ หลังกลืนแร่ไปแล้ว 1 ชั่วโมง จึงจะสามารถรับประทานอาหารได้ โดยต้องเป็นอาหารที่ไม่มีส่วนผสมของไอโอดีนครับ